ต้องถามแม่ก่อนแม่หนูจะทำอะไรดีเขาร้องเพลงชาติไปหมดแล้วแล้วหนูจะทำอะไรดี Okay, please come forward, Michelle. Okay, tell me what you're gonna do.
Pray. Pray.
Ooh, pray เป็นตาย่านจะสู้ <laughs> โอ้ แม่แล้วแม่จะมาทำอะไรอ่ะหนูเพลงแล้ว หนูสวดมนต์แล้วแม่จะทำอะไรเนี่ย โอเค แม่ลำแม่บอก โอเค โอเค มิเชล she gonna play.
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาได้แค่นี้เหรอเอาสามจบเอาอีกสองจบนะ แม่ไม่บอกลูกเหรอ มันต้องสาม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สา